ธรรมชาติสวยสดงดงามในยามนี้ครับ ยาม <laughs> ช่วงปลายฤดูหนาวแล้ว จะมองเห็นธรรมชาติที่มองดูยังสวยสดเขียวขจีอยู่นะ เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำกับบรรยากาศ ยามเช้าๆ ชมธรรมชาติที่สวยงาม อยู่บนยอดดอย มองลงไปสวยงามมากเลย <laughs> แต่ถ้าได้อยู่บนนี้ขึ้นไปบนยอดนู้น ยิ่งสูง ยิ่งมองยิ่งเห็น ถ้าเราขึ้นที่สูงจะมองเห็นที่ มองลงไปจะเห็นที่ราบต่ำสวยงามครับ ขึ้นไปถ้าเราอยู่ยิ่งสูงยิ่งมองเห็นได้กว้างได้ไกล โลกใบนี้ยังมีอะไรที่สวยงามอีกเยอะมากมายครับ มองข้างบนลงมาสวยงาม มองไปธรรมชาติสวยงามเห็นยอดไม้ เขียวขจี กับบรรยากาศที่ร่มรื่นชุ่มชื่น ภาคเหนือเมืองไทยครับ สดใสสวยงาม ครับข้างบนนี้มีทางขึ้นตรงนี้เนาะนี่ มีร่องรอยการขึ้นไปเนาะ ถ้าใครได้ขึ้นไปข้างบนนู้น มองลงมานี่เห็นสวยงามเนาะ เดี๋ยวลองขึ้นดูที่ได้ไหม ขึ้นได้หรือเปล่า จะลองดูเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ ถ้าขึ้นได้นี่จะได้เห็นภาพสวยๆ มาให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ก็คงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ลองขึ้นดูครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ ลองดูว่าจะขึ้นได้หรือไม่ ถ้าขึ้นได้นี่ก็จะได้ภาพสวยๆ มาให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ โอ้ ชุดเรามันไม่ทะมัดทะแมงมั้งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม <laughs> เอาละ เอาละ ขึ้นไม่ได้เนาะ ขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มองดูเท่านี้แล้วกัน ชมเท่านี้ ชมภาพความงามของธรรมชาติแค่นี้ แต่ถ้าเป็นหนุ่มๆ หน่อย เป็นญาติโยมที่แข็งแรงหน่อย ขึ้นได้อยู่นะเนี่ย รอยทางเขาขึ้นมาครับ ขึ้นไปก็เห็นธรรมชาติสวยงามครับ ก็ขอนำภาพความสวยงามนี้ให้ทุกคนทุกท่านดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ